Passive Income นะครับสำคัญมาก ๆ เลย ตอนนี้เป็นยุคที่เราจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ดังนั้นคำว่า passive income เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าได้รายได้มาเราทำครั้งเดียวแล้วทำยังไงให้รายได้มันหมุนเข้ามาตลอดนะครับ บางคนก็ไปลงทุนเรื่องอสังหาบ้างนะครับ แล้วก็ให้เงินเข้ามา แต่ถ้าพูดถึงออนไลน์แล้วนะครับ ตัว passive income เนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องวางระบบคือ system นะครับโค้ชย้ำตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการออนไลน์แล้วทำ passive คือไปหาของมาขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มาจากจีนนะครับ น้องบางคนเนี่ยไลฟ์สดกันเหนื่อยมากเลยครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยโค้ชดูแล้วเนี่ยเหนื่อยแทนนะครับ บางคนเนี่ยโอ้โหจำเป็นต้องเต้นด้วย เต้นเพื่อบันเทิงก่อนนะครับ สุดท้ายปลายทางแล้วยกครีมขึ้นมาขายนะครับ พอตั้งโต๊ะเอาครีมขึ้นมาขาย ปรากฏว่าคนมาดูเนี่ยหายหมดเลยเหลือสองคนสามคนเหลือหนึ่งคน จากเมื่อก่อนมาดูน้องเขาเต้นเนี่ยโอ้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วางระบบนะครับสำคัญมากๆเลย นั่นหมายความว่าจุดยืน position ตำแหน่งในตลาดที่เราจะวางนะครับสำคัญตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ดังนั้นกระบวนการที่เราจำเป็นต้องประยุกต์ใช้ก็คือว่าหากเราวางระบบเมื่อไหร่นะครับคำว่าออนไลน์มันเกี่ยวข้องกับระบบซอฟต์แวร์ ระบบอัลกอริทึมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา AI เข้ามาสู้นะครับ การที่ เราจะทำเงินได้ปริมาณมากนะครับ เราก็ต้องเออวางตำแหน่งก่อนว่าเราจะไปโฟกัสที่ปริมาณเงินขนาดไหน เหมือนที่โค้ชย้ำหลาย ๆ ครั้งนะครับ ต้องมีเป้าหมายก่อนในการที่จะ วางระบบตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณเงินขนาดไหนที่เราต้องการมันเกี่ยวพันกับ Product โดยตรงเลยครับ เพราะว่า Product เนี่ยนะครับมันจะมีมูลค่าแตกต่างกัน หากเราขาย ถุงเท้ารองเท้านะครับที่มูลค่าอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องขายในจำนวนมากปริมาณมากนะครับ ถึงจะได้เม็ดเงินจำนวนที่สูงนะครับ แต่ถ้า Product ที่เป็น digital product หรือ Product ที่มันมีมูลค่าสูง เราอาจจะทำการขายไม่กี่ Product ก็สามารถที่ได้เม็ดเงินได้กำไรเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเป้าหมายท่านต้องวางให้สมบูรณ์ก่อนว่าท่านจะไปเอาเงินเท่าไหร่ยังไงนะครับ ต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วอันที่สองนะครับ ท่านต้องไปดูว่าไอ้เจ้าเป้าหมายเนี่ยมันไปสอดคล้องกับ Product อะไรนะครับโค้ชวางระบบเชื่อมต่อนะครับของต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นไปหา Product ของต่างประเทศมา ที่ทำยังไงให้สอดรับกับเป้าหมายของท่านนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เหมือนใน ClickBank เนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีหลาย Product นะครับ ที่สามารถที่จะนำมาเชื่อมต่อระบบ Affiliate นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยวางระบบ System นะครับ ใช้หลักการวิศวกรรมย้อนกลับนะครับ วางระบบ Affiliate System นะครับ เพื่อที่จะให้เกิด Passive วิ่งเข้ามาโค้ชแล้ว Passive วิ่งเข้ามาได้ยังไงอ่ะเราไปสมัครแค่ตรงนี้แล้วก็ จะทำยังไงต่อนะครับ ได้ affiliate link แล้วแล้วจะไปทำไงต่อนะครับ บางคนยุคเก่าๆ เอาไปโพสต์ในพวกโซเชียลมีเดีย Facebook บ้างอะไรบ้างนะครับ ในกลุ่มต่างๆนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับมันมีกระบวนการที่ advance มากกว่านั้นนะครับ หลังจากที่ท่านรู้แล้วว่าเป้าหมายของท่าน เท่าไหร่ยังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ต้องไปดูว่า Product ชนิดไหนที่มาสอดรับกับเป้าหมายของท่านนะครับ หลังจากนั้นเราจึงวางระบบ AI เข้าช่วยนะครับ กระบวนการนะครับ ปัจจุบันณวินาทีนี้มันพลิกเกมนะครับ ไปคนละรูปแบบกันแล้วครับ ดังนั้นโค้ชจะใช้วิธีการให้ AI ไปหาเงิน Passive แทน วิธีการนะครับ ท่านเรียงลำดับ ให้ชัดเจนนะครับ ตาม step นะครับ ท่านต้องไปดูว่า Product ตัวไหนนะครับ มันสอดรับ หลังจากนั้นเนี่ย ท่านไปจดโดเมนใหม่เลยนะครับ สร้างโดเมนใหม่เลยนะครับ สร้างตัวระบบ hub ศูนย์กลางนะครับ ใช้คำว่าโค้ชใช้คำว่าระบบ Ecosystem hub ศูนย์กลางโดเมนตัวนี้เลย สมมุติว่าเราจะมี Product เกี่ยวข้องกับการที่ เป็นสมุนไพรหรือว่า Product ที่เกี่ยวข้องกับบำรุงรักษาตับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับของต่างประเทศนะครับ เรานำชื่อ Product ตัวนั้นนะครับ ให้ตัว Chat gpt หรือว่าตัว robot อะไรก็ได้นะครับ search หาเข้ามาว่าข้าพเจ้าต้องการที่หาชื่อโดเมนตัวนี้ เจ้าช่วย suggest มาหน่อยว่ามีชื่ออะไรบ้าง สมมติโค้ชบอกไป ห้าสิบ ชื่อปรืดขึ้นหมดเลยครับ .com เต็มไปหมดเลย แล้วโค้ชนำตัวนั้นนะครับ ชื่อตัวนั้นน่ะไปใส่ในตัวซอฟต์แวร์ที่ register ตัวโดเมน นี่ของต่างประเทศนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าตัวไหนยังว่างอยู่นะครับ ปรากฏว่าพอ search เข้าไปโอ้โหตัวว่างมันมีเลย เราไม่ต้องมานั่งนึกชื่อถูกไหมครับ ว่ามันจะสัมพันธ์กันยังไง เพราะชื่อตัวนี้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบ keyword อะไรพวกนั้นมันหามาให้เรียบร้อยแบบเสร็จแล้วนะครับ พอเราได้ชื่อปั๊บนะครับ ให้ท่านสร้างระบบตัว ถ้ายุคเก่าก็เรียกว่าเว็บไซต์นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นตัวระบบ ที่มี AI เข้าไป gen แล้วนะครับโค้ชจะทำการ wrap ศูนย์กลาง คือแพ็กเกจใหม่เลย แพ็กเกจไอ้เจ้า product ที่ว่าบำรุงตับเนี่ยนะครับ ให้ AI สร้างระบบรีวิว เขียนเลยว่า AI ช่วยไปสร้างตัว บล็อกรีวิวมาหน่อย แล้ว auto post ทุกวันวันละบล็อกนะครับ หรือ auto post อาทิตย์ละห้าครั้งหกครั้ง แล้วแต่แล้วแต่ที่เราจะสั่งการให้เขาทำนะครับ AI ก็ไปประมวลผลในระบบอินเทอร์เน็ตทั่วโลกเลยนะครับ ว่าไอ้ Product ชื่อเนี้ย รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง คนที่รีวิวมาแล้วยังไม่ได้รีวิวเชื่อมต่อระบบ blog post นะครับ ในการที่จะ โพสต์ออกไปนะครับ มีอะไรบ้าง คราวนี้โค้ชก็จะได้รายละเอียดขึ้นมาแล้วไม่ต้องไปนั่งเขียน blog post ไปหารายละเอียดนั่งเขียนเอาภาพมาเป็นตัว มันไม่ทันกินแล้วครับ เพราะฉะนั้นหากยังใช้วิธีการเก่าตัวนั้นนะครับ ท่านจะสู้เขาไม่ได้เลย ไม่มีทางเลยครับที่จะสู้ตัวระบบอัลกอริทึมของ AI ตัวรุ่นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อโพสต์ ออกไปนะครับทุกวันอัลกอริทึมของ Google มันจะจับว่า โอ้เว็บไซต์เนี่ยโดเมนเนี่ยมันมี value นะและเขาตอบทุกครั้งเนี่ยมันเขาตอบจาก question คำถามของผู้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ มีปัญหาเกี่ยวกับตัว Product ที่จะไปแก้ปัญหาตับตัวนี้ได้ เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอัลกอริทึมมันจะเข้าใจว่า โอ้ เว็บไซต์ตัวเนี้ย เอ่อตัวบล็อกตัวเนี้ยเราต้องดันมันขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามันโอ้โหมีข้อมูลที่มี value มาก และตอบคำถามตามที่ผู้คนถามได้เยอะค่ะ เห็นภาพไหมครับ เพราะว่าฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนก่อนที่จะวางระบบ ไม่ใช่ว่าเพื่อนบอกไปทำอะไรก็ทำเฮ้ไม่ใช่นะครับ สุดท้ายปลายทางแล้วจะเหนื่อยฟรีนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดกันโอ้จะเป็น live commerce กันแล้วไม่ใช่ มันยังมีวิธีที่รวยมากกว่านั้นเยอะแยะมากมาย และไม่จำเป็นต้องเต้นครับ ไม่จำเป็นต้องเต้นเลย บอกคนต้องบันเทิงก่อนถึงจะซื้อไม่ใช่อ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้มากกว่าเป็นแต้มต่อเลยครับ แต้มต่อนะครับ ดูอย่างอีลอนมัสก์ไม่ใช่มาเต้นอยู่ ดูอย่างบิลเกตไม่ใช่มาเต้นอยู่ทำไมเขารวยขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะคิดไปอีกระดับหนึ่งในการที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้ตัวระบบ เอ ไอ เข้าช่วยในการ gen เว็บทั้งเว็บขึ้นมาเลย สร้าง blog post ขึ้นมาเลยนะครับ เชื่อมต่อระบบโดเมนที่เราสร้างขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าเราเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ว่าโค้ชไปโพสต์ใน Facebook แล้ว Facebook วันดีคืนร้ายปิด ไม่ให้เห็นเห็นไหมครับ เพื่อนบีบจมูกอ๋อไม่ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครมาปิดกั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นผู้ควบคุมเกม แต่เราต้องรู้วิธีการใช้ AI อย่าให้ AI มาใช้เราบางคนโอ้ AI เนี่ยโอ้นี่มาใหม่เลยนะ มาใหม่แล้วนะ เพื่อจะให้รู้ว่า เพื่อนรู้ว่าเราเก่ง เราไปเอา AI ที่มันสามารถเอาหน้ามาจากรูปแล้วก็พูดภาษาได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้แต่มันไม่ทำเงินอ่ะจะไปจะไปโชว์ทำไมไม่ทำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือไปเอาเงิน ที่มันเดือดร้อนดิ้นรนกันอยู่ตอนนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องมีการวางระบบกลยุทธ์ strategy ที่ถูกต้องนะครับ แล้วใช้เทคโนโลยีของ AI ช่วย แล้ว AI มันมีเยอะมากนะครับ จนเราไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใช้ มันเยอะไปหมดนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการวางตั้งแต่โดเมน เชื่อมต่อมาสู่ระบบ Ecosystem นะครับ Hub ศูนย์กลางที่มีตัว AI เป็นตัวบัญชาการนะครับ แล้วเราควบคุมให้มันรันตามที่เราต้องการนะครับ เข้าไปสู่ Product ตัวไหนยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถเชื่อมต่อ Affiliate Link ซึ่งลิงก์ตัวนั้นโค้ชสามารถใส่เข้าไปสมมติโค้ชสมัคร ClickBank โค้ชจะโปรโมท product เกี่ยวกับเรื่องตับนะครับ ตัวอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับได้ลิงก์มานะครับปิดการขายครั้งละประมาณร้อยกว่าเหรียญสมมุติร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ โค้ชก็เอาลิงก์ตัวนี้ บอกเจ้า AI ตัวระบบ Smart Base ตัวนี้นะครับบอกว่า you gen ออกมาแล้วเนี่ยนะไอตัวนี้นะถ้ารีวิวออกมาแล้วเนี่ย blog post ออกมาแล้วเอาลิงก์ตัวนี้ใส่เข้าไปเวลากดเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะวิ่งผ่านลิงก์นั่นหมายความว่าคอมมิชชั่นวิ่งเข้าใครครับเข้าโค้ชทันทีนะครับและนี่คือกระบวนการที่เราไม่จำเป็นมานั่งแปะ เว็บไซต์เขียนบล็อกอยู่ทุกวันนะครับมันพัฒนาไปเหนือกว่านั้นแล้วนะครับมีคนที่รู้ตรงนี้อยู่น้อยนะครับไม่มากนะครับแม้กระทั่ง World Class เองนะครับ จะมีกลุ่มปิดเล็กๆนะครับที่เขารู้กระบวนการแหล่งเงินมหาศาลตรงนี้อยู่แต่มันไม่ได้ Public ออกมานะครับแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือคนที่ต้องการมุ่งมั่นจริงๆในการที่จะทำตรงนี้นะครับแล้วยังสับสนวุ่นวายโอ้ไม่สามารถที่จะทำเงินได้สักทีนะครับมาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ AI นะครับพิมพ์คำว่า Quantum ไลน์ แอดพิทักษ์ AI พิมพ์ว่า Quantum โค้ชจะชี้ทางไปเอาเม็ดเงินนะครับแล้วเม็ดเงินตัวนั้นเป็นเม็ดเงินต่างประเทศคูณด้วยสามสิบกว่าบาทเข้าไปท่านลองคิดดูว่ามันเลเวลเลทขนาดไหนนะครับมากกว่าท่านไปนั่งไลฟ์สดอยู่แล้วเอาของมา ให้เห็นภาพอยู่ข้างหลังนะครับวันไหนท่านไม่ไลฟ์ก็จบเลยนะครับมันขายของไม่ได้แล้วท่านต้องเต้นกันอีกขนาดไหนนะครับบางคนเต้นไปเนี่ยโอ้โห เสื้อผ้าก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่วิถีทางอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองนะครับแล้ว ท่านไป วางระบบแบบที่โค้ชว่านะครับเงิน passive จะวิ่งเข้า passive จะวิ่งเข้าแล้วท่านจะไปที่ไหนก็ได้ท่านจะไปท่องเที่ยวท่านจะไปนั่งสบายๆชิลๆแล้วให้เงินมันวิ่งเข้าเนี่ยมันเข้ามาแน่นอน และนี่ก็คือตัว Product เดียวนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าโค้ชเอา Product ใน Amazon เข้ามาด้วยแล้วก็ แยกโดเมนกันเลยนะครับแล้วให้ AI ไปสร้างบล็อกนะครับอีกเครื่องยนต์หนึ่งในการผลิตเงิน เอ่อเชื่อมต่อมา Product ที่โค้ช เห็นแล้วว่ามันทำศักยภาพสูงแล้วสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์สูงได้ใน Amazon มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ามาหลายเครื่องยนต์ใช่ไหมโค้ชก็วางเครื่องยนต์ที่หนึ่งเครื่องยนต์ที่สองเครื่องยนต์ที่สามเครื่องยนต์ที่สี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยครับมันจะทำให้เม็ดเงินมันวิ่งโฟลว์เข้ามาเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่จาก สายน้ำเล็กๆย่อยๆนะครับที่เข้ามานี่ก็คือสิ่งที่ท่านต้องนำไปคิดวิเคราะห์นะครับและนำไปปฏิบัตินะครับหากท่านนำไปคิดวิเคราะห์ปฏิบัติได้นะครับแล้วลงมือทำนะครับมันจะเกิดผลลัพธ์ขึ้นนะครับผลลัพธ์ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับในการที่จะทำเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับ ครับลองเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับ เข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ มันจะยกระดับของท่านไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ